ข่าวดีล่าสุดพรุ่งนี้รอเฮ 31 สิงหาคม 64 ได้หรือไม่รับรายละ 2,000 บาท สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ค่ะ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวสารสำหรับมาตรการเยียวยาคนละ 2,000 บาท เงินเยียวยาล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการวางแผนมาตรการออกมาว่าจะได้รับเงินสดนะคะ 2,000 บาทภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ในรายละเอียดข่าวสารจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ ข่าวสารความคืบหน้าแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนผู้ปกครองและครูนะคะ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการลดภาระทางการศึกษาของรัฐบาลนั้น ในส่วนของเงินเยียวยานักเรียน รัฐบาลจ่ายให้นักเรียนทุกคนทุกสังกัดทางภาครัฐและเอกชนระดับอนุบาลถึงม.ปลายและก็ปวช ปวส รวมถึงกศน.ด้วยทั่วประเทศคนละ 2,000 บาท โดยหลังจากทางกระทรวงการคลังนะคะจัดสรรงบประมาณแล้วนะคะ ซึ่งก็จะโอนให้ 3 หน่วยงานหลักนะคะ ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาค่ะ ซึ่งผู้ปกครองนะคะสามารถตรวจสอบสิทธินักเรียนกับสถานศึกษาถึงวิธีการรับเงินนะคะ ซึ่งณตอนนี้นะคะทางโรงเรียนต่างๆนะคะ ก็ได้แจ้งให้ผู้ปกครองนะคะทำเรื่องส่งเลขที่บัญชีนะคะ เพื่อรอรับเงิน 2,000 บาทกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำขั้นตอนนี้กันบ้างคะ และในส่วนของความคืบหน้านะคะว่าวันพรุ่งนี้ในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทกันหรือไม่นั้นนะคะ ในวันนี้นะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ หลังจากการประชุมนะคะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร จะได้รับเงินพร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้วันที่ 31 สิงหาคมหรือไม่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าค่ะ ซึ่งทางช่องนะคะ หลังจากมีการประชุมเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะรีบนำข่าวสารความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบทั่วกันค่ะ สรุปท้ายนี้นะคะ ก็รอเฮนะคะว่าวันพรุ่งนี้นะคะ 31 สิงหาคม 2564 นะคะ จะได้หรือไม่นะคะสำหรับการเยียวยานักเรียน 2,000 บาทค่ะ ทางช่องนะคะก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว